สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะอ่ะพูดเป็นไงคะเจ็ดปีที่รอคอยวันนี้จะได้ฉายแล้ว
ดีใจครับพี่ครับ ก็ดีใจมากๆครับพี่ครับ
อ่ะพูดยาวๆกว่านี้นิดนึงได้ไหม แบบว่าอะไรแบบเออ อ่ะเป้ช่วยอ่ะเป้ช่วยอ่ะ
อืม เส้นทางเป็นยังไงบ้างพุทธเจ็ดปีที่ผ่านมาแล้วเก้าธันวาเนี้ยจะได้เข้าโรงแล้ว นอกจากดีใจ ไอ้อุปสรรคที่ผ่านมานะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก
รู้สึกสำเร็จไหม
รู้สึกสำเร็จครับ
อืม
<laughs> ครับรู้สึกสำเร็จแล้วก็ อ่ารู้สึกว่า มัน สิ่งที่ทำมาเจ็ดปีครับสิ่งที่เราตั้งใจมาเจ็ดปีแล้วจนพอหนังเสร็จนะครับมัน มันเป็นไปตามคาดแล้วก็ผมก็โชคโชคดีมากๆที่ได้ ทุกคนนักแสดงทุกคนมาเติมเต็มตรงนี้ให้ผมอะครับครับ
อันอันนี้จะร้องไห้อ่ะ
จะลอง
อันนี้จริงๆอ๋อตื้นตัน
ออก ดู ครับ ครับ
ค่ะ
ผมไปดูเขาอีกครับ
อ่ะ
ไปจ้องเขาไงเป็นไรวะ
เอออ่ะ หลายหลายคนจะมองว่าเอ้ยถ้าคนไม่รู้จักเรื่องราวอะไรเงี้ยจะมองว่าเป็นหนังตีกันหรือเปล่าคะหรือมันหนังยังไง
อ่าจริงๆหนังเรื่องนี้มันคือมันคืออ่า เขาเรียกอะไรครับมันคือพฤติกรรมของเด็กที่ อ่ามัน มันเคย เขาเรียกอะไรเป้ช่วยหน่อย
โอเคมันมันน่าที่ที่พุทธอยากจะบอกว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นจริงๆ
โอเค
แล้วไม่มีทางเลือก ซึ่งหนังเรื่องนี้จะนำเสนอทางเลือกให้กับเด็กๆ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าจะเป็นหนังตีกันเฉยๆ แน่นอนมันจะต้องมีข้อคิด
ครับ
แล้วก็เราไม่ทำอะไร เป็นการสนับสนุนยุยงแน่นอนครับ
ครับผม
พูดถูกใช่ไหม
ถูกถูกครับถูกต้องครับครับ
ครับผม
เล่าเล่าความสนุกหน่อยความน่าดูอะไรเงี้ย
อ่าหนังเรื่องนี้ครับผมว่ามันจริงๆมันครบรสหมดเลยครับมันมีทั้งเรื่องอ่าดราม่ารักแล้วก็ ครอบครัวหลักๆเลยครับคือมันคือ พฤติกรรมของเด็กเหล่านี้ครับจริงๆมันมันมันจะไปโทษตัวเด็กไม่ได้มันต้องโทษสังคมแล้วก็สภาพแวดแวดล้อมด้วยครับแล้วก็ผมก็จะมีเรื่องครอบครัวเข้ามาด้วยครับก็อยากให้ลองไปดูครับครับ
เป้เป้พูดหน่อย
ได้ครับก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้อย่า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 เข้าใจว่ามันเป็นการยุยงส่งเสริมให้เด็กๆออกไปตีกันอีกครั้ง แต่ว่ามันเป็นเรื่องของ มันอาจจะไม่ใช่หนังแอคชั่นก็ได้นะ มันเป็นหนัง coming of age ครับ
ครับ
ก็คือการเข้าก้าวก้าวข้ามผ่านวัย
ครับ
ซึ่งวัยรุ่นทุกคนน่ะโดยเฉพาะผู้ชายยุคตั้งแต่ สิบหกถึงยี่สิบ กว่าๆเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนบางอย่าง ซึ่งถ้าเราเลือกจะนำเสนอมันไม่ถูกต้องอ่ะ มันก็อาจจะมาเป็นแบบสิ่งที่เราเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์ที่มีความรุนแรงเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันทุกคนมีทางเลือกครับ พุทธพยายามจะเสนอทางเลือกนี้ว่าถ้าเลือกแบบนี้แล้วมันจะจบแบบไหนได้บ้างครับ
ครับ
บิ๊กบ้างบิ๊กก็คือเรื่องแรกเลย
ครับผม ครับ
เรื่องแรกเลย
เป็นไงบ้างคะแบบ
เรื่องแรกเลยครับที่ผมได้มาแสดงหนังครับผม
ก็ค่ะก็ดีก็สนุก
ทำการบ้านหนักด้วยยังไงบ้าง
ทำการบ้านหนักมากครับ เพราะว่าด้วยความที่เป็นเรื่องแรกและทุกๆคนก็ในในในกองคือมีความเป็นมืออาชีพและเป็นนักแสดงกันอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่มีจ๋ายกับผมที่จะไม่ได้เป็นนักแสดงผมเลย ค่อนข้างมีความกดดันจากทุกคนที่เขาแสดงหนังกันเป็นอยู่แล้ว แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็ได้เค้น energy ตรงนั้นออกมาที่ควรจะเป็นอยู่ในหนังอะครับ ได้ส่งผ่านผ่านตัวละครที่ชื่อว่าญาติไปแล้วครับ
ทำไมเพื่อนกลัวบิ๊กหมดเลยอ่ะ มัน
คือผมผมว่าอาจจะเป็นที่ตัวละครครับผมตัวบทบาทของของตัวละครตัวเนี้ยมันทำให้คนต้องเกรงกลัวครับ แต่จริงๆแล้วผมไม่น่ากลัวนะครับน่ารัก
ท่านจ๋าบ้างค่ะ เป็นไงบ้างคะ
นัดนัดนัด
นัดนัดก็ได้อะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
สนุกมากครับ เป็นเป็นการทำงานที่สนุกมากๆ แล้วก็ได้ได้เพื่อนจริงๆ ได้ได้เพื่อนใหม่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็รู้สึกว่าอ่าไม่อยากรีบไปเรียกหนังเรื่องนี้ว่าอะไรสักอย่าง อยากอยากให้มาดูกลุ่มเด็กพวกเนี้ยใช้ชีวิตช่วงหนึ่งของชีวิตเนี้ยบันทึกผ่านมุมมองของพี่พุทธออกมา ซึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าอันเนี้ยสำคัญมากๆ อย่าเพิ่งไปรีบให้ยี่ห้อว่าอันนี้หนังแอคชั่นอันนี้หนังอะไรโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมามาดูกันก่อนครับ
ที่พี่นัทพูดเรื่องนึงมันน่าสนใจมากเรื่องที่เอ่อเขายังมีชีวิตกันอยู่นะคะเอออะไรอย่างนี้ตรงนี้เราระมัดระวังกันขนาดไหนคะ การถ่ายทอด เออในการนำเสนอชีวิต
ก็จริงๆทุกคนน่าจะกดดันเรื่องนี้ตอนแรกไงครับเพราะว่าไม่ใช่แค่พี่ๆเขามีอยู่จริงๆพี่ๆเขาเคยมีเรื่องราวที่เราหยิบยกมาเป็นเหมือนเป็นเรื่องอ้างอิงในหนังจริงๆอะไรเงี้ยดังนั้นอะไรที่พอจะทำได้อะครับอย่างอย่างพี่เป้ก็ไปหาแฟนพี่ดาผมเองไม่ได้มีโอกาสเจอพี่เจอในเอ่อพี่โอในช่วงเวิร์กช็อปแต่ว่าก็จะเป็นจากพี่พุทธมากกว่าว่าเวลาโอเขาโกรธหรือว่ามีความเครียดเนี่ยเขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหรือว่าโอในการตีความของพี่พุทธอะคือใครอะไรแบบเนี้ยครับ
อันนี้พี่พุทธขอเขาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยครับพี่ครับขออนุญาตตัวบุคคลเรียบร้อยแล้วครับครับ
อนุญาต ค่ะก็คือบาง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 ท่านอาจจะมีแบบ character โหดๆก็ไม่ไม่มีปัญหา
ไม่มีครับครับครับ
ก็เรียบร้อยแล้ว
ครับเรียบร้อยครับพี่ครับ
พอเวลาโตขึ้นมาทุกคนก็กลายเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งเขาก็
อืม
ผมคิดว่าเขาน่าจะตื่นเต้นที่ตัวเขาเองได้นำเสนอผ่านแผ่นฟิล์มอะครับเขาก็หลายๆคนก็มาที่กองนะครับ มาเที่ยวมาดูพี่มดพี่ลูแปงมาเข้าฉากด้วยซ้ำครับ
อืม
ผมรู้สึกว่าเขายินดีที่มีใครเอาเรื่องของเขาไปนำเสนอและอาจจะช่วยเด็กๆ หรือสังคมให้มันเติบโตในทางทิศทางที่ดีขึ้น
ครับ
ฉายรอบแรกไปให้พี่ๆเขาดูพี่ๆเขา happy กันหมดนะ
อ่าลองมีร้องไห้นะ
ร้องไห้
ครับมีร้อง
คือฉายแล้ว
ฉายไปให้
อ่าเป็นเป็น
มันดูกันเอง
test ครับเป็น test ถ่าย test ให้
ที่เขาโอเคทุกคนเลย
อ่าพี่เขาโอเคแล้วก็เรียกน้ำตาจากพี่ๆเขาได้ครบทุกคนเลยครับ
ลูแปงบ้างในเรื่องก็ชื่ออาจจะเป็นแบบที่รู้จักในแวดวงการตีกันหมายถึงพี่ลูแปงนะเนาะ
ครับผม อ๋อของจริงใช่ไหมครับ
เรามา ค่ะเรามาสวมบทบาทรู้สึกไงบ้างคะ
เออรู้สึกว่าดีใจมากเลยครับที่ได้รับบทนี้แล้วก็ผมรู้สึกว่า มันมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างในมุมผมมันก็ยากเหมือนกันนะฮะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ต้องนำเสนอความสนุกให้กับกลุ่มเพื่อนๆคือเราต้องเป็นคนที่ทำให้เพื่อนมีความสุขตลอดเวลาครับคือเราเศร้าไม่ได้ฮะถ้าเราเศร้าแล้วเพื่อนก็จะเศร้าฮะเราเลยต้องแบบเราเลยต้องทำให้เพื่อนมีความสุขเพราะเรารักเพื่อนครับมันมันมันเล่นกับจังหวะตรงนี้ครับสำหรับตัวละครลูแปงนะฮะ
แล้วแล้วภูมิกับลูพี่ลูแปงใครกวนมากกว่ากันคะ
เออคือคือ
เขาเจอกันแล้วฮะ
คือเจอกันแล้วครับเออผมต้องไปเวิร์กช็อปเรียกว่าเรียกว่าเวิร์กช็อปแล้วกันฮะก็คือไปนั่งคุยกันถึงเย็นเลยแล้วก็
ครับ ครับ
ที่ไหนครับ
ไปฟัง ที่บ้านพี่บ้าน
อ๋อ
พี่พี่เอกครับ
<laughs> ไปไปเวิร์กช็อปกับแก๊งตัวจริงมาแล้วครับ
ใช่เป็นเวิร์กช็อปก็คือนั่งคุยกันแล้วก็ฟังเรื่องราวเก่าๆเขาเวลาเขาคุยกันแล้วเราก็เก็บเก็บเก็บมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมมีความหวาดเสียวอยู่เหมือนกันครับ
ครับ มีความหวาดเสียวครับ
ใครใครหล่อกันคะ cast จริงกับ cast เล่นกับ cast ชีวิตจริงเนี่ย
เออผมว่าพี่รูแปงอะนะฮะโอ้โหเรียกว่ากินกันไม่กินกันไม่ลงจริง <laughs> กินกันไม่ลงจริง <laughs> เอาความกวนดีกว่าผมว่ากินกันไม่ลงจริงเพราะตัวจริงเขาก็ยังยังยังกวนอยู่อะอายุเขาก็เยอะแล้วนะจะห้าสิบแล้วอะเขาก็ยังแบบจิกโกอยู่อะผมก็เลยแบบใช้ได้คนนี้
พี่เขาคือห้าสิบหกสิบกัน
ตอนนี้ห้าสิบพี่รู้
อ่าสี่สิบกว่าๆครับจะสี่สิบ
ที่ อ๋อแต่แต่ละคนอายุไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
จะมีคนอายุโตกว่าตัวเล็กกว่า
คือในเรื่องเนี่ยเป็นเป็นเอาชื่อมาแต่ว่าประสบเอาประสบการณ์ของพุทธเข้าไปแทนในชื่อชื่อของตำนานครับผมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วดาลูแปงหรือว่าบิลลี่ไม่ได้เรียนรุ่นเดียวกันแต่ในเรื่องเนี่ยเป็นเป็น
ครับ
เป็นการร้อย
เป็นเป็นการเป็นการร้อยมันเข้ามาครับ
ครับ
ครับ
ค่ะอ่ะพูดพูดไว้ก่อนเลยก็ได้นะคะเผื่อแบบมันมันใกล้ฉายมันคงมีกระแสใดๆดราม่าใดๆเนี่ยนะคะอยากบอกอะไรไหม
ครับ ก็จริงๆตัวตัวหนังอะครับถ้าถ้าลองเปิดใจเข้าไปดูครับมันจะมีคำตอบของมันอยู่แล้วครับว่าปลายทางของพฤติกรรมที่เราอยู่ในช่วงความคะนองมันจะเป็นยังไงครับมันมันจะบอกในหนังหมดเลยอะครับครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะพี่เป้ฝากเลยค่ะฝากแบบคมๆอ่ะ
โอ้ยเอามีดมา ไม่ใช่ ก็ผมผมผมชอบมากนะครับที่หลายๆคนเอ่อมี trailer หนังแล้วถามจริงว่า teaser หนังได้สี่ล้านวิวเนี่ยในยุคนี้มันไม่ใช่ง่ายๆนะก็ขอบคุณทั้งคำชมทั้งคำตินะครับจริงๆเราเรา happy มากๆที่ไม่ว่าจะมีคนชมหรือคนด่าเข้ามาเรารู้สึกดีมากๆอยากให้ทั้งสองฝ่ายที่สนใจในภาพยนตร์ตบเท้าเข้าโรงมาดู โฟร์ คิง กันครับผมว่าคุณไม่น่าจะผิดหวังครับอย่าอย่างที่นัทบอกอย่าเพิ่งไปตีความว่าเรื่องนี้จะเป็นหนังแก๊งจะเป็นหนังตีกันจะเป็นหนังดราม่าลองเข้าไปดูแล้วให้หัวใจคุณตัดสินใจเองครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยวเก็บมีดแป๊บเก็บมีดแป๊บ
นี่ โอ้สุดยอดเลยขอโทษที
นี่เก็บมีดตรงไหนเก็บมีดตรงไหน
คมจริง
เดี๋ยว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 ต้องเก็บตรงนี้
อ่า
จะร้องไห้จริง
อ๋อครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ร้องไห้เพราะตื้นตันหรอกครับเครียดฮะเขาไม่ค่อยเขาไม่ได้เนี่ยให้กำลังใจเขาครับ
ครับ
เขาเขาพูดผ่านหนังแทนครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากฟังพุทธพูดไปดูหนังครับ
นี่จิโก้พูดน้อย
ครับผม
จิโก้พูดน้อยนี่
จิโก้พูดน้อยครับ
ขอบคุณครับพี่ๆครับ
ขอบคุณมากทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วรอบสื่อพี่เขาจะมา
มาครับมา ครับ
ไม่ตีกันเนาะ
ไม่ครับไม่
โอ้ตอนหลังเขาไปเขาไปเตะบอลกันแล้ว
ไม่เหลือ
หลังๆ
เออหลังสี่โรงเรียนนี้เขาไปเตะบอลกันทุกปีแล้วครับ อืมเรื่องราวบาดหมางทั้งหมดเขาเคลียร์ใจกันเรียบร้อยครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอับคุณครับพี่ๆครับ
ขอบคุณคร บขอบคุณนะครับ
ถามเยอะหน่อยไม่ค่อยรู้เรื่องเลย